ในคลิปนี้เรามาลุยกันในข้อสอบ NETSAT ปีล่าสุดเป็นปี 66 เป็นแนวการแก้สมการ เขาบอกว่าให้ A และ B น้องไฮไลท์คำว่าเป็นคำตอบของสมการ คำตอบของสมการคือค่า x แสดงว่าถ้าน้องไปหาค่า x จากสมการนี้มาได้ มันก็จะเป็น A และมันก็จะเป็น B อ่ะ ดูกัน เขาบอกว่า x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วก็เท่ากับเจ็ดอ่ามันจะมีข้อควรระวังอยู่ พี่พี่ยกตัวอย่างก่อนนะ แล้วค่อยมาตบมาก้อนนี้นะ เช่น สมมุติว่าน้องเจอ a กำลังสองเท่ากับสี่แบบนี้นะ อันนี้สมมุติมั่วๆขึ้นมานะ แล้วเวลาน้องหาค่า a อ่ะน้องจำได้ไหม เราเคยท่องว่าไงนะ เออ ถ้ามันถ้ามันยกกำลังสองอ่ะ ให้ถอดรูท เออ ใส่รูทไป แล้ว a ที่ได้อ่ะ มันตอบรูทสี่อย่างนี้ถูกไหม ไม่ถูก เวลาถอดรูทมันต้องมีบวกลบอ่า a จะตอบบวกลบสี่ ดังนั้นคำตอบที่ชื่อ a อ่ะ มันจะตอบบวกลบสอง เพราะว่ารูทสี่ได้สองอ่ะ อันนี้คือข้อควรระวัง ข้อควรระวังในที่นี้ก็คือว่าเวลาน้องถอดรูทอ่ะ มันจะต้องมีบวกแล้วมันก็ต้องมีลบ ทันไหม อ่ะ ดูกัน เพราะฉะนั้นเราตกมาข้อเดิมที่มันเป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับเจ็ด เราก็ไปเติมรูทให้มัน คำตอบที่ได้อะไอ้ฝั่งซ้ายอะมันจะเหลือก้อนนี้ ทันไหม ฝั่งซ้ายอะกำลังสองมันจะเจ้ากว่ารูท มันจะเหลือ x บวกหนึ่ง แต่ว่าด้านขวา เวลาเติมรูทอะมันต้องได้รูทเจ็ด แล้วมันจะต้องมีบวกกับลบด้วย มันจะได้บวกลบรูทเจ็ด ทันเนาะ ซึ่งคำว่าบวกลบรูทเจ็ด อ่า พี่เขียนต่อนะ คำว่าบวกลบรูทเจ็ดหมายความว่ามันมีทั้งรูทเจ็ดหนึ่งค่า และมันก็มีทั้งลบรูทเจ็ดหนึ่งค่า ทันเนาะ แสดงว่า x เป็นได้สองค่า พี่เทียบคู่แรกให้ดูก่อนนะ นี่คือค่าแรกของ x ก็คือ x บวกหนึ่งเท่ากับรูทเจ็ด กับอีกค่าหนึ่งของเจ้า x x บวกหนึ่งเท่ากับลบรูทเจ็ด เออ x บวกหนึ่งเท่ากับลบลบรูทเจ็ด แสดงว่าถ้าน้องอยากได้ x น้องก็เอาเอาเอาก้อนแรกก่อน ก็ย้ายจากบวกหนึ่งไปเป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น x ที่ได้มันจะได้รูทเจ็ดแล้วก็ลบหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งก็ย้ายบวกหนึ่งไปลบ x ที่ได้ก็จะได้เป็นลบรูทเจ็ดแล้วก็ลบหนึ่งลักษณะนี้ ทันไหม แสดงว่าสองคนนี้คือคำตอบของสมการ และโจทย์บอกว่าคำตอบชื่อ A กับชื่อ B แต่ถ้าอย่าเพิ่งดูช้อยนะ ในโจทย์มันไม่ได้บอกว่า A น้อยกว่า B หรือ A มากกว่า B หรือแสดงว่าใครจะ A จะ B ก็ได้ได้เหมือนกัน เออเขาไม่ได้กำหนดมา เพราะฉะนั้นพี่ตั้งชื่อคนแรกว่า A เลยนะ และพี่ก็ตั้งชื่อคนที่สองว่า B ทันเนาะแล้วก็ไปเช็คตาม choice choice ที่หนึ่ง เขา มันไม่เท่ากันอ่ะเขาบอกว่า A กับ B เท่ากัน มันไม่เท่าอ่ะ ดูดิ A ขึ้นต้นรูทเจ็ด B ขึ้นต้นลบแค่แค่ตอนขึ้นต้นก็ไม่เหมือนกันแล้วอะแสดงว่าข้อหนึ่งผิดถ้าข้อหนึ่งผิดข้อสี่ก็ผิดเพราะว่ามันบอกว่า ถูกทั้งคู่งั้นข้อสอง ข้อสองมันมีการเอา A กับ B บวกกันแล้วเช็คว่ามากกว่าศูนย์ไหม A ก็เป็นรูทเจ็ดลบหนึ่งบวกกับ B B คือลบรูทเจ็ดแล้วก็ลบหนึ่ง ซึ่งบวกกับลบเจอกันมันจะได้ลบใช่ไหมน้องก็จะได้รูทเจ็ดลบหนึ่งแล้วก็ลบรูทเจ็ดแล้วก็ลบหนึ่งอีกรอบหนึ่งและเช็คว่ามันมากกว่าศูนย์ไหม ซึ่งรูทเจ็ดกับลบรูทเจ็ดมันเจ้ากันสองคนนี้ น้องก็จะเหลือลบหนึ่งกับลบหนึ่งรวมกันชื่อว่าลบสองลบสองมากกว่าศูนย์ถูกหรือผิดผิด ลบสอง มันจะต้องน้อยกว่า ข้อนี้ผิด แสดงว่าเฮ้ยแสดงว่าอ่ะ เอาแต่หน่อยแสดงว่า เหลือ choice สาม งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันไหมว่า choice สามมันจริงหรือเปล่า choice สามเขาบอกว่าคือมันเหลือมันเหลือ choice หนึ่งอ่ะก็ตอบ choice สามมันผิดหมดเลยนอกนั้นอ่ะจริงไม่จริง choice สามมันบอกว่า A คูณ B น้อยกว่าศูนย์ จริงหรือไม่จริงเออแต่ว่าข้อสามมันตอบถูกเนาะ เพราะฉะนั้น A เนี่ยมันคือ ก้อนนี้นะรูทเจ็ดลบหนึ่ง แล้วก็ B เนี่ย มันเป็นลบรูทเจ็ดแล้วก็ลบหนึ่งลักษณะนี้ แล้วน้องก็เอามาคูณกันเพื่อเช็คว่าน้อยกว่าศูนย์จริงไหมทีนี้เวลาคูณเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่คูณตรงๆแล้วกันนะ น้องก็แจกไอ้ไอ้รูทเจ็ดอะไปคูณกับลบรูทเจ็ดก่อนซึ่งรูทเจ็ดกับรูทเจ็ดได้เจ็ดแต่ว่ามันมีลบข้างหน้าคนแรกมาแล้วได้ลบเจ็ด แล้วก็เอารูทเจ็ดไปคูณกับลบหนึ่งมันจะเป็นลบรูทเจ็ดทันไหม แล้วก็เอาลบหนึ่ง ไปคูณกับลบรูทเจ็ดซึ่งเวลาลบคูณกันอ่ะมันจะได้ค่าบวก มันได้บวกรูทเจ็ดลบหนึ่งได้บวกรูทเจ็ด แล้วก็สุดท้ายลบหนึ่งไปคูณกับเจ้าลบหนึ่งมันจะกลายเป็นบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าน้องสังเกตเนี่ยรูทเจ็ดกับลบรูทเจ็ดอ่ะมันจะเอากัน คำตอบที่ได้มันจะเอาลบเจ็ดกับบวกหนึ่งอ่ะ มาเจอกันลบเจ็ดบวกหนึ่ง ได้ลบหกซึ่งลบหก น้อยกว่าศูนย์ถูกต้องก็เลยตอบ ช้อยสามในคลิปนี้พี่จะมาย้ำเตือนว่าทุกครั้งที่มีการถอดรูทเพื่อกำจัดกำลังสองอย่าลืมเติมบวกลบไม่งั้นผิดเลยถ้าลืมถ้าลืมเติมบวกลบตรงนี้น้องจะเหลือแค่คำตอบเดียว นะ